สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สาวลาวทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวย มื้อนี้ทางช่องสาวลาวพารวยเนาะก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดถ้ำลำไยเนาะวัดของพระอาจารย์สายเขมรเนาะเพื่อที่สิมาตามเอาตัวเลขแนวทางประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ที่สิฮอดนี้เนาะอ่าสำหรับตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์สายเขมรงวดที่แล้วก็ได้เข้าเนาะเข้าโตกลับเข้า41เนาะ งวดนี้เราก็มาตามตัวเลขแนวทางตัวงวดว่าพระอาจารย์สายเขมรเนาะสิมีตัวเลขแนวทางให้เราเป็นตัวใดเนาะเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเราก็ไปตามตัวเลขแนวทางไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันเลยกับสาวลาวเนาะ FC ท่านใดเนาะที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่สิเป็นกำลังใจเนาะให้กับทางช่องสาวลาวได้นำหาคลิปตัวเลขแนวทางเด็ดๆดีๆ มาฝากมาต้อน FC ทางช่องเฮาเนาะ กราบนมัสการปู่
พาแฟนคลับมาติดตามแนวทางตัวเลข
อืม อืม
งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ค่ะ เอาพี่น้องเขาอยู่เด้อชุดเต็ม แต่ว่าเขาเป็นตัวกลับเนาะคะเนาะ
โอ้ยอย่าไปว่ามันเถอะมันบ่เข้าดอก
เอาบ่เขาบ่ค่ะ
อืมบ่เข้า
โอ้ยเขาปานนี้ล่ะ
หลายตัวโพด
มันหลายตัวเนาะ
สี่หนึ่งเนาะครับ เข้าตัวกลับชุดเต็มของพระอาจารย์
อืม
แต่ว่ากะสิบ่มีไผผู้ใดเอาหรอกเนาะค่ะเนาะชุดเต็มเนาะคนเดียวเอาแต่ตัวเน้น
สายเขมรครับผม
แต่ว่ามีอยู่
มีอยู่แม่นบ่ค่ะโอ้ถืออยู่แม่นบ่ค่ะ
เขาเจ้าโทรมาอยู่ ถูกถูกอยู่
โอ
แสดงว่ามี
้
อ่าเขาเจ้ามักชุดเต็ม
ผู้โชคผู้หมานอยู่ตัวนี้
เลขใหญ่ขอชุดเต็มว่าซั่นเขาเจ้าไปจับเอาสลับเอาเขาเจ้าก็ได้
อืม
ครับ
เขาเจ้าโทรมาบอกอยู่
ผู้เพิ่นเก่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้อยู่
แม่น อ่าเพิ่นอยากได้แต่ชุดเต็มว่าซั่น
ค่ะ แนวทางงวดนี้นะคะพระอาจารย์สิให้เป็นจังไดตารางให้
ฮะ
ผู้ผู้เพิ่นเอาตัวแต่ตัวเน้นบ่ถูก
คือเก่าอยู่บ่ค่ะ
ตารางนี่แต่ว่าเฮ็ดไว้แล้วในตารางใกล้ๆมื้อก่อนสิให้อยู่แต่ว่าบ่ทันได้ให้ตอนนี้
ให้อยู่บ่ค่ะ อ๋อเลขวิ่งนะคะเลขวิ่งดี
นะ เลขวิ่ง
ให้อยู่บ่ค่ะ
เลขวิ่งมื้อหนึ่งพลาดเด้อมื้อหนึ่งวิ่งห้าบนห้าล่าง หลักร้อยคือห้ากับศูนย์ให้ห้ากับศูนย์ตอนโค้งสุดท้ายห้ากับศูนย์
ครับ
ไปติดห้าฟันไปศูนย์อ่าข้างล่างให้วิ่งห้าข้างบน
มื้อ มื้อนี้สิให้อิหยังครับพระอาจารย์มื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้สิให้อิหยังน้อ
ให้เป็นเลขใด
เอาไปเลขจับคู่ไปเลย
จับคู่ไปเลยบ่ครับ
ประกบคู่เลยบ่
อ่า จับคู่ไปเลย
ชุดเต็มคือชุดตัดค่ะอาจารย์
ก็
ทั้งสองบ่ ทั้งชุดเต็มแล้วก็ชุดตัด
ว่าง่ายก็คืออยู่ในชุดเต็ม
อยู่ในชุดเต็ม
เลข เลขวิ่งเด้ปู่มื้อนี้
อ่า เอาอยู่ในชุดเต็ม เลขวิ่งบ่ทันได้ว่า
ยังบ่วิ่ง
บ่ทันว่าแม่นบ่งวดนี้
วิ่งก็อยู่นั่นแหละหลักสิบหลักหน่วยก็ฮู้จักก็ฮู้จักอยู่ว่ามื้อหนึงหลักสิบจังได๋มันก็มาเก้ามันก็มาเก้าดีเก้าห้า
ครับ
มันว่าเก้าสี่คือเลขวิ่งงวดมื้อหนึงหั่นเคยให้ว่าแปดกับเก้ามาตัวหลักสิบแน่นอน
ครับ
มาอีหลี
เอาเอากว่านี้เกินจักหน่อยหนะคะหลักสิบหลักสิบหลักสิบ
ฮะ ฮะ
เกินเกิน
เกินเกิน โอ้ย ตัวเดียวเนาะค่ะ เอาสองตัวก็ได้สองตัวก็ได้
เกินเกินให้ FC ฟังแหน่นั่นปู่
ฮะ
จักหน่อยจักหน่อยพ่อมีแห้ง
โอ้ย มันหัวกะ
บ่หัวกาเดะครับ
มื้อนี้ก็วันที่สี่หนึ่งเนาะ
บ่เอา เอาหลักสิบมีจักตัวกับเอามาโหลดค่ะ แต่ว่ายังพันฟันเด่นก็ได้หลักสิบ
หลักสิบ
ครับ
แม่น
หลักสิบแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าระวังศูนย์จะมา
โอ
หลักสิบ
ระวัง้ศูนย์จะมาฟังดีๆครับผม
ระวังศูนย์เด้อ FC
หนึ่งถึงเก้าระวังศูนย์จะมาแสดงว่าศูนย์ล่ะพี่น้องศูนย์น่ะล่ะฟังดี
อ่า อ่า อ่าแต่ว่าอันนั้นลงไปให้ย้วนๆไว้ซื่อ
ครับ
แต่ว่าก็ไปจับลอตเตอรี่ไว้ จับลอตเตอรี่ไว้
ๆบนข้างล่างนี่ค่ะนี่ศูนย์นี่บนล่าง บนล่างบ่เอาเปิดตำราแล้วพี่น้อง
เพราะว่า
เอาไปเอามารุดปากกันได้พี่น้องเอ้ย
เล เลขวิ่ง เลขวิ่งหนึ่งตัวไม่เคยหลุดถ้าตามสถิติได
เออถ้าตามสถิติ
ครับ
อ่า
เนาะ
ตามสถิติปู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ฟังดีๆเนาะพี่น้อง แม่ปากกามัน
ปากกาพัด
สิบเจ็ดสิบแปด
มีแต่สีแดง
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดตอนนี้ตั้งไว้ยี่สิบเอ็ดงวดโอ้ผิดอยู่เทียหนึ่งอยู่
สีน้ำเงิน
ครับ
แต่ว่าผิดผิดงวดที่ฟันไป
เป็นเป็นเลข
ผิดงวดที่ฟันไปหนึ่งเจ็ดเห็นไหมมันออกสี่หนึ่งเจ็ดให้หนึ่งเจ็ดบนไม่ต้องกลับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โดย
ผิดเพราะว่าตัวนี้มันได้แปดกับเก้าเนี่ยครับเนี่ย
เมจิก
อ่าบัตรนี่เลขวิ่งหนึ่งตัว
อืมในรถ
ครับ
อ๋อ
เลขวิ่งหนึ่งเลขวิ่งจะให้ไปสองตัวเด้อเลขวิ่งเนี่ย
เลขวิ่งมาครับ
อ๋อ
ครับ
บนล่างบ่ค่ะ
เลขวิ่ง
บนและล่างเลยครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่นเบิ่งก่อนว่าเป็นบนเป็นล่าง สองตัวมาหนึ่งตัว
สองตัวมาหนึ่งตัว อันนี้
ค่ะ
ที่มันดอกมาเจ็ดกับแปดมาคู่กันบนล่าง
ครับ
เก้ากับศูนย์มาล่างเก้าศูนย์เก้ากับศูนย์มาเก้ามาศูนย์เก้ากับศูนย์มาเจ็ดมาเอ้ยมาศูนย์กับเก้าน่ะมามันมาได้ทั้งหมดทั้งล่าง
ครับ
ค่ะ
เพราะงั้นที่ออกสามห้าสามห้ามีห้ากับหกออกห้าสามวันหนึ่งอันได้สี่กับห้าออกสี่บนสี่ล่าง
ครับ ครับ
นะ
อืม
สี่กับห้าสี่บนสี่ล่างงวดนี้ศูนย์กับหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้
ศูนย์กับหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
ศูนย์กับหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
บนล่าง นะ
บนล่าง
บนล่างน่าจะมาหลัก น่าจะมาหลัก น่าจะมาหลักสิบ
หลักสิบศูนย์
น่าจะมาหลักสิบ
อืม
ศูนย์กับหนึ่งน่าจะมาหลักสิบ
น่าจะมาหลักสิบ
ฮะ
บนล่าง
บนล่าง
บนล่างเพราะว่า
บนล่างน้ำกันเลย
เพอภายในสองตัวมันสิแล่นบนแล่นล่างตลอด
โอ้
ครับ
เห็นเป็นว่าหลักสิบเลยเนาะค่ะเนาะ
อืม นี่เจ็ดกับแปดมาหนึ่งตัว
ครับ
ติดหนึ่งเจ็ดบนแปดสามล่าง เห็นไหมเจ็ดกับแปดมาหนึ่งตัวเจ็ดหนึ่งบนแปดสามล่างเจ็ดกับแปดมาหนึ่งตัวเจ็ดสองบนสามแปดล่าง
ครับ
มันคู่กันมาเลย
หลักสิบบนล่างศูนย์กับหนึ่งมาหนึ่งตัว
แมน อ่าบ่มาคู่กัน
ค่ะ
ไม่มาคู่กัน
ค่ะ
อยู่ใน
เอาพี่น้องได้ละเด้นี่
อืม
ถามไปถามมาว่าสิบ่บอกพี่น้องได้แล้วนะคะเนาะ
นะซ้ำนั่นน่ะ อ่าจะสิเป็นสิบหรือหน่วยไม่รู้ แต่สถิติของเขาหันเขาสิมาเป็นหลักสิบหลายที่สุด
ครับ
อ่าหลักสิบหลักหน่วยแล้วเขาคือบ่กำหนดหลักมันดอกเจ้าขอแต่มันมาเนาะ
ค่ะ
เลย
ขอแต่มันมาภายในสองตัวนี้
มื้อนี้ประกบคู่เลยแม่นบ่ครับปู่
อืม ประกบคู่ให้แต่ว่าเลขหกคู่นี่ แต่ว่าสิมีชุดเต็มลงให้อยู่
อ๋อ
เพราะว่าเป็นหยังค่อยบ่กล้าลั่นตัวนั้นลง
ค่ะ
ตัวทั้งหน้าตัวยังค่อยบ่กล้าลั่นลง
ครับ
ก็คือว่าเอาไปเพิ่นไปก่อนมันสิไปตามกันหลาย
เอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะ
ค่ะค่ะ
อ่า
ปู่
อ่า คือเอาสู้นี้ไปก่อน
เอาเอา
เอา
ให้สังเกตเบิ่งว่าถ้าถ้าติดหนึ่งมันมีหนึ่งหยังเท่านั้น
ค่ะ
นั่นมีมีเท่านั้น มีเจ็ดหนึ่งกับสี่หนึ่งเอ้ยหนึ่งสี่
มาได้
อืมมาได้ติดต่อว่ามันออกซ้ำกัน อืม
บนล่างแม่นบ่ครับนี่หก
สอง
หกคู่
บนล่าง
หกคู่บนล่างประกบคู่
ฮะ เออเขาก็ไปบนล่างใช่ไหม
กลับบ่ครับปู่
แล้วแต่
กลับนำแล้วแต่ผู้มักเนาะ
แล้วแต่บ่
แล้วแต่จะพิจารณา
หกคู่ปู่วงกลมให้แล้วครับ ตัวเลขแนวทางงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมหกห้าครับ
กลับด้วยนะจ๊ะ กลับด้วยพี่น้องสิดีมากเลยนะคะเนาะเพราะว่าเลขนะคะเราต้องซื้อบนซื้อล่างซื้อกลับนำ
ก็มี เจ็ดหนึ่งครับแปดสองเจ็ดห้าครับหนึ่งสี่สองสี่แปด
หลักหน่วยหลักหน่วย
สี่ครับผม ปูกับวงเน้นไปที่เจ็ดหนึ่งแปดสองครับ แคปหน้าจอกันได้ครับผม กลับด้วยนะจ๊ะ
ศูนย์เลขมัน
ส่วนเลขวิ่งกันเด้อครับอึ๊บ
อ่า
นำกันเลย
นั่นนะ
วิ่งศูนย์กับหนึ่งมาหนึ่งตัว
วิ่งศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งมาหนึ่งตัว
แต่ปูว่าน่าสิไปทางหลักสิบหลาย แต่ก็บ่รู้ว่าสิมาหลักหน่วยบ่นะคะเนาะแต่ว่า
อืม
ชัดเจนบ่น้อครับ
ความน่าจะเป็นคือน่าจะมาหลักสิบมากกว่า
อืม
อันนี้คือความน่าสิเป็นนะพี่น้อง ฟังดีๆนะคะ อย่าเลื่อนผ่านคลิปนะคะสิได้เข้าใจเนาะ
ดูให้จบครับผม
เลขนี่
เลขซ่องเด้ครับปูงวดนี้
หืม
เลขซองห้าหมื่น
มือใดน้อ
ยัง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 ใกล้ๆมือก่อน
วงกลมก็จนถึง
เอาเอาแคปหน้าจอด้วยพี่น้องเด้อวงสองวงนะคะเจ็ดหนึ่งกับแปดสองนะคะ
อืม เฮ้ย
เอาแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะ
สอง
โอเค
อืม
ไปเด้อค่ะเจ็ดหนึ่งกับแปดสองนี่แหละเนาะค่ะเนาะลองพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นตองวดนะคะเนาะอ่าอยู่ในจุดนะคะ ที่ออกสี่หนึ่งหนึ่งสี่แล้วพี่น้องนะคะพระอาจารย์ดึงออกมาแล้วนะคะเนาะลองพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางนะคะเนาะเอาค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะ พระอาจารย์เด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ให้แฟนคลับได้มีโชคมีลาภนะคะเนาะค่ะ สาธุค่ะ
สาธุคร
สาธั
อ่าสาธุ
บ
ุ
เจริญพรเจริญพร
เอาละเนาะ FC ทุกคนเนาะหลังจากได้เบิ่งได้ชมตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์สายเขมรแล้วเนาะหวังว่า FC ทุกคนคงจะได้แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณากันแล้วเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์สายเขมรพระอาจารย์ก็สิให้เฮามาเป็นเลขหลักสิบบนล่างเนาะ0กับ1แล้วก็ประกบคู่ให้เฮา6คู่เนาะแล้วก็วงกลมเน้นให้เฮา2คู่71แล้วก็82เนาะวงกลม71กับ82เนาะ เอา FC ท่านใดเนาะที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆ จากทางช่องเฮาสิเอามาฝากมาต้อนเนาะเอาละเนาะ FC ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยถูกเบอร์กันทุกคนเนาะคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้สมปรารถนาทุกๆประการเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอลา FC ทุกคนไปก่อนเอาไว้พบเจอกันคลิปต่อไปเนาะสบายดี